สวัสดีครับ ต้นกับกรบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่ FC ทั้งในประเทศต่างประเทศครับ วันนี้มาก้าวป่าหาหน่อไม้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ว่าต้นบ้ากรและกาบ้าวิชแนลนะครับพาพี่น้องมาหาหนอใหม่ด้วยครับคุณได้ มากับไปวี่คือเก้าครับคุณ เรายังอยู่ในร้อยเอ็ดอยู่นะครับเนาะอยู่ในเมืองอยู่ ก่อนนี้สิกลับบ้านนะพี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อนนั่นหน่อใหม่แล้วสิเคลียร์ให้เบิ่งนะครับ ผมยังไม่ได้เห็นอยู่ อันนี้ นั่นๆๆหน่อขาวๆ อือหือ เขาเอาไปแล้ว
แหม
โอ้ยนั่นแหละก็แหกหมานหลุดพี่น้องเขาหักหยอดมันไปแล้วเขาถมไว้ขึ้น เขาก็วานพ่อนอดินเนาะโอ้ย
นั่นนะ
อดต่อไปเลย เก็บไปเรียบเลย มันย่างหาเลย เรียบเลยกัน
อืม
มันห้างกระป่าไปนะ
สดๆเลยนะ
เออ นี่เขานอนนี่เบิ้ง
อืม
สองหยอด
โอ้หา
แม่นบ่ได้เขาที่นี่
หาไม่ได้
เอาเลยก่อนเลย
ข้างโคตรว่างกันเลย มันก็ขึ้นข้างโคตรกันดอกแต่ว่าจังนอ
ออก เอาเห็ดนี่ เห็ดเยื่อไผ่เลยดิ เห็ดเยื่อไผ่
กินได้เปล่า
บางที่ก็เห็นเขากินอยู่ เนี่ยโลละแพงนะเนี่ย แต่เราไม่เคยกินเราก็ไม่กินหรอก
ลายรุ่นลายดอกนะ
แม่นว่าพี่น้องว่ามันเห็ดเหยื่อไผ่บ่บ่าวต้นว่ามันแม่นแต่ว่าบ่าวต้นบ่เคยเอามากินเลยครับ เกิดเต็มกอไผ่เลย แล้วอันทางที่ดีถ้าบ่กินเอ้ยถ้าบ่เคยกินอย่าไปเก็บมากินนะครับพี่น้องเนาะอย่าเสี่ยงเนาะ สองหน่อสวย
ต้องมาสวยๆเลย
อื้อหือ
จะเป็นไง
ลึกก็เป็น สาติ
หลุมดักช้างไว้จักนี่ สูงมาก อย่ามาใกล้นะ
ลงทางใดลงใด
ขอทาง มาพากันออกป่าแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เบิดหม่องหาเนาะ เพราะว่าเฮามาซ้ำป่าที่ว่าเฮามาเมื่อวานนะพี่น้อง เฮามาแล้วเฮาหาบ่ทั่วน่ะเนาะ เฮาก็เลยมาซ้ำเบิ่ง ผลปรากฏว่าก็มีเพิ่นมาหาคือกัน <laughs> เพิ่นก็มาซ้ำคือกัน เห็นแต่ฮอยเอาไปใหม่ๆ อยู่ น่าจะเก็บไปหว่างรอบเช้านี่พี่น้อง บรรยากาศฝน ฟ้ามืดฝนมา เดี๋ยวบ่าวต้นบ่าวกรกลับบ้านก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับที่มาร่วมมันม่วนสำรวจป่าไผ่นำบ่าวต้นบ่าวกรแล้วก็บ่าววีเนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ่ค่อยหมานปานใดดอกพี่น้องเพิ่น หน่อไม้นำไม้กรเพิ่น